โอเคครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอ็นดีพีพี สไนท็อปจักรวาลอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ top 1,500 เอ้ย1353นะครับผมก็คือเราเนี่ยอยู่ที่210ดาวนะครับผมห่างจาก rank Grand top 500เนี่ยประมาณ50ดาวเหมือนเมื่อวานเลย54ดาวนะครับผมก็ห่างอยู่พอสมควรนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นวันที่เราดัน rank เนี่ย
ที่
วันที่9แล้ววันนี้วันที่9แล้วที่เราดัน rank มานะครับผมซึ่งทุกคนก็ติดตามมาต้อง9วันนะเนาะใครๆที่ติดตามมา9วันบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะจะได้รู้ว่าน้องๆยังรับชมกันอยู่จะได้แบบมีไฟไปดัน rank กันแล้วก็เอา step ไปใช้นะครับผมเอามุม bug เอาอะไรต่างๆไปใช้นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่29นะครับผมซึ่งตอนนี้เวลา2ทุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปดัน rank กันต่อนะครับผมว่าในการที่เราดัน rank เนี่ยตั้งแต่2ทุ่มเนี่ยไม่รู้แหละว่าเราจะจบตอนไหนนะแล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่210ดาวเนี่ยเราจะไปจบที่กี่ดาวก็เดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับผมเกมสุดท้ายเนี่ยเราจะไปอยู่ที่กี่ดาวและอันดับปืนของเราเนี่ยจะขึ้นไปที่ top เท่าไหร่นะครับผมก็นี่นะครับผมตอนนี้อยู่ top 6นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะดันไปกันได้หรือเปล่าแต้ม 20,000 ครับกับสไนจักรวาลโอเคก่อนที่ไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมกันเลย เอ้า
เฮ้ยลื่น
ใครมันเลือกลูกซองเนี่ย
ลื่น อ้าวลูกซองอะไรเนี่ยพี่อุ่น
ใครมันเลือกลูกซองเนี่ยฮะ
สวยอย่างนี้แหละต้องด่านอย่างนี้แหละ
ลูกซองเฉย
โอ้เกมแรกก็เรียบร้อยเลย
อะไร
มาดิ มาดิ skill พอได้เว้ย
ลูกซอง
เกมแรกก็อะไรก็ไม่รู้เลย
รั่วเลย
ของผมพอเลยวะพี่
จริง
ลูกซองได้ไงเนี่ย
พี่พอได้ของผมพอเลย
ของผมไว้ก่อนเลย
โอ้โห
เองได้
อะไรจะเล่นสไนซะหน่อย
เอาเหรียญมาทำไม
ไทยแพ้เรายอมไม่ได้
เอ้ยล่วงมันก่อน
เราจัดการเอง
มันต้องเอาพวกแมงมุมมานั่นด่านเนี้ยจริงอ่ะโคตรเกรียนเลย
เฮ้ยโอ้ยดูมันโอ้ยมันโป
อะไรครับน้องเล่นเนาะกูเล่นเอาตัวเนาะน้อง
มันโป
อุ้ยเอ้า
อยู่บนอยู่บน
เฮ้ยระวังนะเว้ยมันโปนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ที่นี่มันโหดจังวะ
มันโปมันโป
เหี้ยไอ้ลื่นนี่มันโหดจังวะ
บอกว่ามันโปมันจะหัวโหดอะไรอะ โอ้โหหัวทุกเม็ดเลย
ใช่เหรอไอ้ลื่น ยิงอย่างเดียวเลยดูมันยิงดิ
มันโป
ทำไมมันเจอตองวะ
เฮ้ยกูเจอโปมัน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 โป
ใช่เหรอ
ระวังระวัง
โปรอะไรครับฟีไฟไม่มีโปรนะ
เฮ้ยพัดลมพัดลมพัดลม ขึ้นสูงสูงดิไปขึ้นสูงสูงดิมันเอายูพียิงหัวได้ขึ้นไปสูงสูงดิ
ก็มันโปรนะไอ้นั่น
เนี่ยมันโปเนี่ยเนี่ย
นี่
เฮ้ยมันโป้เนี่ย
ไอ้กากนี่นะ
โปดาวแล้วเดี๋ยวโดนแบนแล้วเนี่ยใครบอกร้อง
สวยสวย
ใครบอกมันโดนแบนแล้ว ไหน
ไม่มีโปรนะ
แบนเพิ่มอีกแบนเพิ่มอีกแบนเพิ่มอีก
ไหนวะ มีตัวตนปะเนี่ย
ต่อหน้าต่อตา
โดนแบนต่อหน้าต่อตาบอกไม่ได้โปหอยหลอด
หลักฐานคาตาเลย
โอ้ยแมงอีโดน
ใครมันเปิดโปยิง โอ้โหใครแม่งล้าพี่วะ
อุ้ยโดนสองหัวโปรหรือเปล่า
ไอ้โปสวัสดีจ้า
แอดรัชตะเสือจริง
อุ้ยสองหัวเลยโปรหรือเปล่า
สมไอโปร
โปโดนแบนครับเปิดยิงสไนจากว้าก็โดนแบนเลยครับรออะไร อยู่หน้าคิมอะ
มันดูทางที่ผมอีกเลย แบบผมยิงปุ๊บ
เจ็บมากเต็มหัวเลย
เรา
เอ้าแล้วยิงข้างทำไมมันไม่ยิงวะ
หัวแตก
เออ
ใช่ พี่ถูกทุกรอบ
เต็มหัว เต็มหัว มาดิ โอ้โหใครวะ
หัว
เอาไปโปนวิ่งได้อะ
ก็มันเป็นบอทไง
NDPP โหดสุด
ไม่ใช่บอทมันหันมันหมุนติ้วเลย
ถ้ามันบอท
หัวแดงแดง
เอาไม่ได้ แดง
เดี๋ยวนี้เราทำคอนเทนต์นี่ว่ะอุ้ย
แดงอุ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย
ทะลุไอ้บอกกดรายงานมาดิเล่นบั๊ก
สี่โหดเกินไปไหมครับ
รายมันเล่นบั๊ก
ร้องเลยเล่นบัก
บั๊กทะลุไอ้บอ
โอ้ลองเลย
เดินทะลุกำบัง
โอ้
เล่นแบบปกติได้ไหมไม่ได้ครับเล่นโหมดปกติ
11 ดาวแล้ว
ไม่มีรูเสียบอะดิ
ตกตับเลยไม่มีเสียบวะ
พี่หูดี
แต่ผมนี่แหละ
โหดีอะไรครับ
ไอ้นัท
เฮ้ย
ซื้อแล้วเว้ยเดี๋ยวแม่
ใครละ
ตานี้ไม่ทันกับพี่
ตัวเลย เฮ้ยพี่อ้นพี่อ้น
อะไรวะ
แอดรัชตะเสือใช่ครับน้อง
เอาดิ มันจะมีเหรอวะ300
มันลดราคาเฮ้ยมันลดเหลือ200 กว่า
โอ้ยลงเหลือได้ไงวะ แล้วราคาปกติกี่บาท
ล็อกทุกเม็ด
200 300
ล็อกทุกเม็ดเด็ดทุกไม้
ไม่ได้นะ
วันนี้มาเอาดาวฟรีครับ
ครับผม
โอ้ย300หนึ่งนี่แต่หมด เจ็บมากพี่ ประมาณเงินอ่ะ
ไล่วอลไม่ได้ลืม ไม่รอดเกือบตุย โอ้ยใครเกือบล้านพี่วะ
สไนโปรของโปร
อืม
สไนหลอกหัวปะเนี่ย
โอ้มาแต่ไปยิงข้างบนยิงไอ้นี่ก็ไม่ได้ อ๋อพัดลมพัดลมพัดลม
มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาต่อตัวเลย
อ่ะอา
มาเนี่ยมั้ง เนี่ย
พี่เนี่ยบ้านเนี่ย
เท้าแกงราดข้าวเท้าข้าวราดแกงไม่กินจะกินไหมนะ
ครับลงไปแล้ว
ตูม
ดาว เฮ้ยมันยังไม่โดนเลย
ได้ดู
อืม
อ้าว
มีอะไรตั้ง ตู้อยู่นี่อ้าว
นี่พัดผม
เทียนลงล่างเลยมันอยู่ล่างไปเทียน
โอ้โห 3 ตัว
เทียนมันอยู่ล่างไปเทียนมันอยู่ล่าง
โอ้
ตรงพี่อ้วนอ่ะ
หน้าพี่2 ตัว
ดุมใหญ่เลยวะ
มาแล้ว ก็ เจ๊ ดีครับ
หัดขึ้นมา
พี่เดือนถามว่าอะไรนะ
ไป
เอ้าเพื่อนปล่อยมาได้ไงวะ
ลืมฟีด TikTok แม่งโคตรน่ารำคาญเลย รออะไร อยู่บนป้อมตัวหนึ่งแล้วก็ล่าง
มาบอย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 
ตรงนี้ตัวนึงหลังบ้านอ่ะ เจ้เจ้เจ้ มาเต็มแล้วมาเต็มแล้ว เต็นเต็นเต็น
ตายไม่ได้แล้ว มาโหดเกินไปแล้ว
มันอยู่ไหนบ้างวะ
ใครโดนยิงวะ
ไกลสุดอะ
ผ่านมาได้แล้ว
ตรงนี้ ไม่ใช่อีกี้ด้วย เอ้ย
ข้างบนข้างบนสองคนสองคนสอง
First blood.
อุ้ยเอา
ครับของเลยดาว
เอาคนเราไป
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่ใน
ตัวหนึ่งมันวิ่ง
นี่ข้างหลังสัตว์
ใครก็โดนอะไรวะน่ะ
นี่โดนบัว กูเดี๋ยวดี
เด็กคนนี้รับฉายา
มาแล้วตัวนึง
ข้างในขวา
มาขึ้นมาตัวเดียวเลยเอาซ้ายมัน
โอ้โห
ทาราเลโรทาราล่า
อะไรอะทาราโร่ทาร่าอะไร สองขวัญไม่ได้ทำไมไลฟ์เอ้ยผัดเท้าขึ้น
เจ้เจ้
ยิงยี่เนี่ย
เจ็บแล้ว
อุ้ยมันโดนนะเจ็บนะ
แม่งกดเทนไหนเนี่ย
บนบันไดไง
อ๋อบันไดบันได
พาโดนไหน
บันไดบันได
โหอันนี้มันรู้
ผัดอยู่ไหนผัด อยู่บันไดพี่
แม่งบันไดชั้นบนขึ้นไม่ได้
พี่บนห้าวจังวะ
ดาวหนึ่ง
ที่กูโดดลงมาทำไมนี่
โอ้ยความพวงไอ้นี่ มามันขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาแล้วน้อง
ไม่รู้น่ะ
ต่อนะน้อง ไม่ล่วงวะ
ที่ผมเจอพี่ด้วยนะครับ
อยู่ไหนวะข้างในเหรอ
โอ้แม่งไม่ตาย เม็ดหนึ่งแล้ว โอ้แม่งกระซ้ำพี่ยนต์ได้เนาะ
บนสี่ตัวเลย
อ้าว
ข้างบนเนี่ยสี่ตัวเลย อุ้ยเจ๊นี่ในโทก้อน อยู่แดง โอ้โทก้อนอยู่นี่
แต่ผมแพ้ค่ะ
บัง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 
ไหว
เฮ้ยขอเอาไม่เอา
โดนซ้ายยิง
นั่งเงียบ
ขายโปรมาดิเดี๋ยวจะขายยาก
175 175
นั่งเงียบ
จอดิ
แล้วเข้าทีหลัง
จอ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 
โอ้แม่ง
เฮ้ยจุ๊บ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 จะเก็บเอจะเก็บเอโอ้
โอ้ไม่มีบอลลืม
ก็ดิ
อยู่นี่มันอยู่นี่
มันไม่ตายวะไอ้เหี้ย อยู่ขวาอยู่ขวา
แจ้งติด
เฮ้ยหลัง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 
เก็บสี่
เก็บดี
แกล้งกันได้นะครับ
สี่
เฮ้ยพี่คิมหลังหลังเต็มเลยพี่เฮ้ย
ดาวหนึ่ง
มาร์กเหรียญใครวะ
เฮ้ยเรานี้เขาไปไหนของเขาไม่ตอบเลยวะ
ผม นั่นแหละ
สวย
4 ชั่วโมงแล้วนี่
อ้าว
อ๋อตายหมด
พี่ผมแคปรูปพี่ลง TikTok นะพี่
จานเลยน้องว่าจานเลย
เจอพี่
ไอ้นี่เขาหัวแล้ว โรบิกสวย อยู่ไหนวะ
มาเปล่า แปลก
ตอนพี่ผมพยายามเล่นกับพี่มากครับผม
ผมกำลังจะยิงให้เลย
อยู่
เออ
ได้เหรียญ
หน้าผมเนี่ย
อุ้ยติดมาแล้วติดมาแล้วลุมเลยลุมเลยลุมเลย ติดมาก็ติดมาก็ ติดมาก็ ไม่มีเลย
โอ้ ไม่มีเลย
อะไรอ่ะโอ้
อ๋อ
แต่ใน
อ้าว
ซ้ำได้ไงวะ
ก็บอก ไม่รู้มัน
น่า
อ๋อมันยิงตรงหน้าต่างตรงกลางบ้านเลย
เนี่ย
ฮะ
ระดับผมจะไปไหวยังไง
อุ้ยเย้ยทองใหม่กูไปละ สอรี่โบ
มันนึกว่ายิงไม่ได้
พี่เตือนอยู่หน้าบ้านเก็บไว้นะ แต่มันมีซองใหม่เลยอุ้ย
พี่คิมโยนเกมออก
เฮ้ยไอ้นี่แม่งแปลกๆแล้วน่ะมันยิงคิมได้ไงวะ
นั่นไง มันคือมันกระโดดมาคือมัน
เนี่ยมันกดยิงเฉยๆเลยน่ะ
ยิง ใช่ไง
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแปลกๆนะระวังนะไอ้ตัวข้างหน้าเนี่ย
พี่อ้นเห็นหน้าต่างที่มันเข้าบ้าน
ก็ว่าอยู่ทำไมตายเร็วจังวะไม่มันไม่น่าล็อกขนาดนั้นอ่ะ อย่างไกลอ่ะ
คือมัน
มันโดดลงข้างล่างเหรอ
ของบ้านยังอยู่ข้างบนนะ มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วบ้านประตู
หลบดิ อืม
ตอนนี้
ไม่อยู่ตรง
โอ้ย
อ๋อ
นี่
ไม่
<laughs> ไม่ทำไมไม่ได้
มันรู้จังวะ
มันสับระยะไกล
เออทนายมันไอ้นี่จริงๆนะเว้ยมันล็อกนั่นน่ะ สวยเอาดาวเฉย
ขวาเรื่องขวา มีสองอันให้ ตรง19ตรงขวายิงอ่ะพี่ยิงขวา อยู่ตรงประตูอ่ะ
อยู่นี่
ตายวง
ไม่ขวาเนี่ย พี่แดนดูผมยิงไว้ดูพี่แดน
ใครลาดวะ
ไข่ลาดนะครับ
ล้อเลย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยกูเบื่อโบนี่ไงพี่คีเตอร์เนี่ย
นี่ไง กูถามเนี่ย
เออ
ใครเนี่ยเรารู้
นี่ไง
แคนอะท็อปซีเอ็ด
เออแต่เนี่ยแคนท็อปซีเคร็ต
แต่
เออใช่ เป็นครีเอเตอร์นะ
โอ้ยมัน
เฮ้ยทำไมเขาวิ่งอย่างเงี้ย ใช่เหรอ
ไม่ใครลงใครลง
ตัวเลย
เนี่ยไม่ใช่แล้ว GM ปะเนี่ย
เกมก็แย่แล้วพี่ไม่ใช่แล้วมั่วแล้วโคตรมั่วเลย
ก็ดูสเต็ปเล่นดิ
เกมเหี้ยเลย
ร้องในทีมเฉย
เกมยังไงก่อน
อยู่ไหนอะ
ก็ดูเดินดิเดินยังเดินไม่เป็นเลย
กล่องหลังสุดอะ
ยังหมุนหมุนหมุนอยู่เลย GM เปล่า
เป็นโปรหรือเปล่า
ซ้ายมีนะ ดาว ไม่จับสองกระบอกทั้งทีอะอ๋อมีตัวอีก
ลงรถลงรถลงรถ
มาชุบกันอยู่ไหนล่างบนล่าง
ไอ้มีตัวขึ้นมาหาพี่ปะใช่ปะ
บ้านอยู่ข้างบนอ๋อดาว
เออ
บ้านกำนันดาวแล้วบนบ้านทีมอะที่เหลืออยู่หลังบ้านนี่
แม่อยู่ผมสองตัวเลยอีวีนี่จีบตัวนึงนะพี่อ้น
เป็นเปล่าวะ สามตัวเลยอยู่ไกลผัดอะ
ไม่เป็น ตัวเลยเนี่ย
อ๋อ
สวยสวยสวย
แม่งมาเป็นฝูงดิ
ตัวหนึ่ง
ไม่จะไหวว่าตูก้อนลุมปัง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 
อุ้ยใครตายบอกฟังวะ ใครจะไปรอดวะ
เจ็บมาก
ไปส่องส่อง
ไปสองเอออ๋อหน้าพี่ตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ ว่าละ
เฮ้ยฮะ
โอ้ย
อีพวกกากกลางไอ้เหี้ยมันเอากูหมดเลย
อีวีนี
อะไรอะสองตัวนี้มันโดนอะไรวะ
่ โอ้ยโปรหรือเปล่าครับ
ผมไม่เห็นที่เก็บเลย
ใจเย็นน้องพี่ก็แบบไอ้นี่
โอ้ยอีจี้
ชิวๆโดดลงไปข้างล่างแล้ว
ไม่สี่ตัวเลยอีวิน
โดนได้ผ่านหมดอะ
โอ้ย
ผมก็เคยเก็บสี่
ครับผม
ถ้าพี่อ้นไม่ตีมนะ นี่แหละ รออะไรอะขวาหมดเลย เอาดีเล่นโปรหรือเปล่า
มีสิวตึงตึงตึงให้ไหม
ครับผม
พี่เคยได้ยินแม่โคตรแรงเลย
อ่า
อ้าวพี่คิมหลุด
อะไรวะ
ไม่ใช่เหรอกูไม่ใช่หรอยังไงก็ไม่ใช่แล้ว
ไออาร์มันจับสไนแล้ว
ที่เติมเกมกี่เครกหรอครับ
อ้าวที่หน้าหลังเลยใครไม่ยิงเลยพี่พี่อ้น
เถื่อนไง
เจ๊อยู่นี่
<laughs> เถื่อนยิงไม่โดนเลย
อยู่คอนหลังคอนหลังคอน มันดักไว้หน้าเนี่ยไปกลับไปแล้วตัวไหนคู่เลย
ที่โดนไอ้ตัว
มันยืนถามยืนนิ่งถามตัวนึงไอ้เหี้ยหลังเข้า
ดาว
มายัดมายัดมายัดยัดยัด
เขาหลังมาหลังมาหลังมา
โอ้ยเจ็บมาก
ทำอะไรอะพี่อ้นทำอะไรอะ
เข้าหลัง
เจ็บมากเจ็บมาก
เข้าหลังเข้า ตัวไหลตลอดเลยวะ
ไปเลย
โอ้โหเจ็บชิบหอยเลย
ตายแล้วตายแล้วสวย
โอ้ไม่โดนว่ะ
เฮ้ยบวกหนึ่งดาวเว้ยสวยเลย
วัยยารุ่นกดให้หน่อย
ซ้ายสอง
กดแล้วครับ
สี่ตัว ซ้ายหมดเลย ไปไหนไงครับมาทีมมันอยู่นี่หมดครับ
เดี๋ยวยิงเทียบให้
ทุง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 ซาฮูล่า
ดาวสอง
โอ้ยมันยืนยิงไอ้หอยหลอดดิ
เฮ้ยหลังเข้า
วี
ตุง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 ซาฮูเหลา
เที่ยวมีผีเที่ยวมีผี
ตุงตุงเกาหรา
เนี่ยนี่ดู ยิงหัว
อะไรยิงหัวอะไร
ผมอยากดักแต่ดักไม่เป็น
ดาวบวก2 ดาวเลยวะ
เฮ้ยทำไมพี่บวก2ดาวบ้างวะ
เอสเปรสโซ่มันอยู่ไหนวะเอสเปรสโซ่ไม่มีอ่ะ อาราบิ
ตัวโอ้ไอไก่เอ้ยตัวเฉย อยู่นี่
อ๋อกูรู้แล้วคือใครกูเบื่อบอก ทีมกูตาย
เอเรนเอียด
ไอ้จบตอนนี้เดี๋ยวผมมาจบตอนนี้เดี๋ยวผมมา
ตัวนี้เพิ่งชุบ
คุยติดตามมันหมื่นมัน300,000อ่ะ
เข้ามาเลย
อ๋อ 300,000เลยเหรอวะ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรวะน่ะ
นี่แหละเข้าย่านพี่เข้าย่านเลี้ยนคนนั่นแหละ
อ๋อเหรอ เข้าย่านเลี้ยนคน
ใช่ใช่ผมเคยดูเขาอยู่
เจ็บนะเจ็บนะ
แต่เวลาเขาอยู่เขาตีมเขาคนดีมากเลยนะเขาโคตรคนดี
ดูแลวอยู่บน
แต่ไม่มีใครให้สไลด์โหดเท่า NDP ไหม
ผัดอยู่ข้างล่างผัด
ใช่ครับ
ปิดหมด
ติด mark ติด mark ติด mark เอาตัว mark เอาตัว mark ก่อนเอา mark เอาเหรียญก่อนเอาเหรียญก่อน สวย เอา mark เหรียญก่อน
เที่ยวล้านหมดเลยโอ้
ขอเปิดไมค์ได้ไหม
ขอเปิดไมค์ได้ไหมได้ดิน้องไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงอะไรนะ
เจ็บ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 170
100 170
พี่พูดคำคม
เอ้าทำไมพี่ยิง
รับ
ให้ดูหน่อย
เหรียญให้เลย ทำไมยิงเหรียญให้เลย
พูดคำคมให้ดูหน่อย
ถ้าพี่ยิงเหรียญมันตายเลย
ถ้ามาสนี้อย่างนั้นมานี่อย่างงู้นจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม
ช้า
ครับ
ทำไมคะพี่
ความคือก็รักก็คือรักนะครับผมถ้ากินหมูเนี่ยจะอร่อยครับผม
อุ้ยพอเลยพี่พอแล้ว
นี่ คำคมคำคม
มันเกี่ยวอะไรอะคะพี่
ไอ้น้องคำคมให้ไอ้นี่ดิน้องคำคมให้มันหน่อยดิน้อง
เออเจ็บกว่าการจากลาคือการเดินออกมาแล้วเหยียบตะปู
ขอคำคม เฮ้ยเอาดิอะไรอ่ะ
โอ้ย
มันเจ็บจริงๆอะพี่
โอ้เจ็บจริงเลยเหรอ โหโดนทุกเม็ดอ่ะ
ไปเรื่อย
กำแพงเหรอ
อุ้ยทุกตัวโดนทุกตัวตัวละ100อ่ะ
ผมยอมปิดพัดลมให้ยุงกัดเลยนะพี่เพื่อมาคุยกับพี่อะ
ตัวละเลยตัวละ
ดีแล้วน้องดีแล้ว ไม่เหมือนไอ้ผัด
โอ้ทนายเม็ดเดียวล่วงเลย
มันไม่มีไอ้นี่เลย
อุ้ยอุ้ย
เป็นโปรหรือเปล่าครับ
หวาเรียบร้อย
ฮะคำคมอะไรเอ้าไม่คมตรงไหนวะ อกหักต้องมีไก่คนคนไก่ต้องมีคนหมักนะครับ
อ่า ทำไม
นะ คำคมคำคมคำคม
พี่พี่อันนั้นมันอกไก่ต้องมีคนอัก
อะไรวะ
อะไรวะ
โคตรอากเลย
อะไรน้องอะไรเนี่ย
โคตรเท่
ใครเป็นล้อวะ
เนี่ยมันล็อกไอ้สไนล็อกเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยมานี่หน่อย ลองไอ้สไนล็อกอยู่หลังสุด
อะไรวะอยู่ไหนอะเราสุดไหนวะ
หน้าเองอะไอ้ผัดหน้าเองอะ
ด้วยไอ้แบบ
ตรงที่พี่ชอบไปเล่นอะ รัวกันหมดเลย
ไหนวะไม่เห็นมีเลย มีอย่างเรื่อง หอยหลอดเล่นไม่ได้เนี่ย
อุ้ยว่า ซ้ายซ้ายปัด
สไนมันล็อกนะเว้ยระวัง
ใครกลัวมาดิ
มันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
อุ้ย
อะไร
sniper ยังคมมาก
โอ้พี่พี
อะพี่
เขาแล้ว
ครับเนี่ยผมมาดูคลิปพี่แบบทุกคลิปเลยนะผมย้อนไปดูคลิปพี่ตั้งแต่คลิปแรกๆเลย
ดีมากน้อง เอาดี ฝากกดไลค์ด้วยนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์คลิปพี่ด้วย
นี่ นี่
อืม
โอ้โหกดทุกคลิปพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
คลิปไหนที่แบบ
นี่
กดทั้ง short แล้วก็แบบไอเนี่ยใน TikTok แล้วก็ใน
เอาดี
YouTube อ่ะกดหมดเลยพี่
เวอร์เวอร์ เอาดี นี่มัน FC ตัวยง
มันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ใช่พี่
ว่ะน้องยกให้เป็น FC ตัวยงเลย
ผมตามไปกดใจทั้งหมดอ่ะ
กดแล้ว
เองเอามา
เองชื่ออะไรนะ
เห็นนะ
แล้วแถมผมยังอ่ะ
เองชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่แล้วแถมผมยังใช่ปะแต่ว่าลืมอ๋อชื่อน็อตครับพี่
เออพี่ยกให้น็อตเป็น FC ตัวยงเลยอ่ะ
โอ้
จะกดไลค์ขนาดนี้ เขาคมกว่าก็หาว่าเขาล็อกสภาพจัดดูก็รู้แล้ว
พี่แล้วแถมผมยังใช้ตั้งค่าที่พี่แจกเนี่ยนะ
กดใจแล้ว
เอาดี
ไอคลิปที่พี่สอนเล่นสไนอ่ะผมแบบผมเอาไปฝึกฝีมือตามเลยนะพี่
ตะกร้าแบบศูนย์ น้อง ดี
สุดเลยน้องสุดเลยสุดเลย
เป็น 90หมดแล้วนะ
ผัดที่เล่นไม่ออกผัด
รอมันล็อกมันล็อกมันล็อก อย่าเยอะ
โหเล่นกับแรงแกนแล้วเล่นไม่ออกเลยนะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
ผมกดทุกคลิป
ยิงกูอีกวีนี้
มันล็อกนะสไนไม่มีคำว่าพลาด
เออพี่ครับในเฟซเรา ไอแอปฟ้าพี่ไอแอปฟ้าผมก็ตามไปกดติดตามมันนะ
เฮ้ย
อุ้ย ไฟล็อกไปปะ
มันล็อกมันล็อก
มันล็อกไอ้ตัวนี้แหละ จำได้เลยเกม
ในล็อกจริงว่ะ โห พี่แต่ยังไงมันก็ไม่ได้ตึงเท่า NDPP ป่ะ
เอาอะไรอ่ะ
โห
มันอยู่บนมันอยู่บน
มันชุกกันได้อย่างงี้ก็ได้เหรอ
60 60 60ตัวแล้ว60อยู่ชั้นสอง
จักรวาลอยู่แล้ว
โอ้ยขอบคุณมากน้องเอาดีเองนี่มันรู้จริงว่ะ คนนี้มันรู้จริง
อย่าลืมไปอาไก่
จังวะ
เจ็บมาก เออว่ะ น่ะมันตายแล้วน่ะตัวนั้นน่ะ damage ศูนย์น่ะ
อีซ้ำไปแล้ว
ใครใต้วอขาววะ
Double kill.
อุ้ยทำไมศูนย์
เนี่ยเดี๋ยวสองคนนี้ก็ไปรายงานเขาอีกโอ้ อะไรดูมันขำกันใหญ่เลย เนี่ยเวลาใคร damage ศูนย์นะทุกคนพยายามเล่นอย่า damage ศูนย์นะทุกคน ไอ้พวกนี้มันชอบไปรายงานเขาไปมั่วตัวไปหมดแบบเวลาใคร damage ศูนย์น้องอย่าไป damage ศูนย์ ไอ้พวกนี้มันชอบรายงานมันแบบพี่ก็แบบบอกหลายรอบแล้วไม่ฟัง เข้าใจปะ บอกหลายรอบแล้วอย่าไปรายงานก็สงสาร
NDPP เป็นไอดอลของผม
บางคนเขา damage ศูนย์ยิงไม่ได้ก็ไปรายงานเขาอ่ะ
น้องเลย พี่รายงานทำไมวะ พี่ทำอะไรผมเห็นอยู่นะผมดูอยู่
คนก็พยายามทำ damage ไว้พี่สอนสองคนนี้ไม่ไหวจริง
เย้
แล้วกันอ่ะ สามตัวเลย
โดดดิ
สองพก โอ้ยม้วนด้วยว่ะโอ้ยตอนไหนก็ยิงไม่โดนอันนี้ก็ยิงไม่โดน
Double kill.
นี่ไง
สวย
นี่ไง
โอ้ย <coughs> มาดี เล่นโปรหรือเปล่า
กระโดดทำไม
น้องเข้าเลยน้องชายพี่มา
โดน
อุ้ยขวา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 
เจ็บน้องเจ็บ
First blood.
โดนขวายังมีขวาอยู่
บนนะบนจะลอยจะลอย
ใช่ใช่ใช่
ใครมันลาดวะ
900อ่ะ
ซ้ายล่างมี ตัวเจอะ
ไม่มีทอยเท้าขึ้นเรา
ใช่มีตัวอ้อมล่าง
อุ้ยเก่งมากครับ
ตัวเจอะ
First blood.
ตัวหลังเจ็บแล้ว
โอ้ยข้างบนข้างบนบนบนตรงกลาง
โอ้เก่งมาก
มันออกขวาตัวหนึ่งมีนะ
อ๋อเห็นขวาใกล้เห็นขวาใกล้มีข้างบนดาว มันยิงใครวะ
เจ็บนะขึ้น
หลังเข้าอ่ะคิม
ไปหาผัดอ่ะ ผัดผัดผัดไม่ใช่ผม หลังเข้าเราเนี่ยเท้าขึ้นเนี่ย
เนี่ยหน้าพี่เนี่ย
ไอ้นี่แม่งวิ่งอ้อมผมอยู่นี่หว่าผมรอด
ใช่
ทำดีครับน้องนี่รักเนาะ
Double kill.
ยิงหัวแม่งเลย เล่นอะไรไหมครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมดันมาประมาณ3ชั่วโมงนะครับผม4ชั่วโมงได้ก็ตอนนี้เป็น230ดาวแล้วนะครับผมเหลือครึ่งทางแล้วก็จะขึ้น267ดาวนะครับผมก็เดี๋ยวน่าจะไปติดตามต่อ EP หน้าครับผมเพราะว่า EP นี้ก็น่าจะพอแค่นี้แล้วแหละก็มาดู
ครับ
top snipe กันต่อว่า top snipe เราไปถึงไหนกันแล้วนะครับผม top snipe ก็อยู่ที่ top 6นะครับผมเห็นปะ 21,100 นะครับผมก็อีก 200 แต้มนะครับก็จะตามเป็น top 5 แล้วนะผมก็เดี๋ยวจะขึ้นไปเรื่อยๆก็จะไปยัน top 1 เลย ซึ่ง top 1 ตอนนี้ 32,000ครับก็เยอะมาก
เดี๋ยวไปดูครับ
ก็ประมาณนี้ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับสำหรับคลิปดัน rank นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย